ก็ไม่ต้องมานั่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ
ไม่ต้องมานั่งเถียงเรื่องปัญญาอ่อน
ก็จะมา
กูมีเรื่องอื่นให้คิดมากกว่า
เล่นละคร lps นะคะ
กูก็เลย
โอเค ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าขณะนี้เราก็เล่นอยู่ที่บ้านเนาะก็
แม่แม่
ไม่รู้วิธีดับเสียงแล้วก็ตอนนี้พี่เรากับแม่เราก็คุยกันอยู่นะ เราก็ไม่ได้เปิดทีวีก็เป็นการช่วยลดเสียงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะรีวิว lps ในคลิปหน้านะคะ ต้องรอดูแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย และถ้าไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งอัดคลิปครั้งแรกนะคะ ก็จะต้องส่งลง YouTube ซะแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดคนที่ ไลค์กด subscribe นะคะ เราจะทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมดูทุกประการเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูละคร lps กันเลยค่ะ อุ๊ย
ไม่ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ ไปดูละคร lps กันเลยนะคะ
กูก็ไปเอานมมาจากมากลับมาจากเพื่อนมันก็ไม่ได้ถามอะไรมาก เพราะมันเหมือนแบบถ้ามันจะบอก
เมียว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 
มันบอกเราก็ช่างมันมัน
อยากบอกก็บอกมันไม่อยากบอก
เมียว
เออ
ก็ช่าง
บอกลูกว่า
ฮ่าเช้าสักท
ที่จะกลับีมาจากบ้านเพื่อนมัน เออพวกหญิงพวกชายบ้านเพื่อนอะไรของมันก็เรื่องของมันเถอะ
วันนี้ไปเล่นน้ำดีไหมนะ
แล้วก็
จะมีใครเล่นกับเราไหมเนี่ย
ลูกก็บอกว่า ตราบใดที่มันมีนาฬิกาอยู่ก็ช่างมัน กูก็คิดแค่นี้กูปล่อยแค่กูเหมือนไม่มีใจเหมือน
ทำยังไงดีนะ
กูก็ไม่รู้แต่ที่รู้ว่ากูกำลังจะหาใหม่อีเหี้ยเจ๊กูด่า
บ้านไหนฉัน
อย่างนี้แหละ
กูพูดจริง
วันนี้
รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
ที่มึงคุยกับใครอ่ะที่มึงร้อยต่อกระซิบ
ฉันอยากไปเล่นน้ำจัง
อ่ะกูจะรู้ไหมล่ะเมื่อวานเนี้ยหรือหรือ
ๆอ๋อพี่ พี่ที่ออฟฟิศไอ้พวกพี่บีพวกอะไรเงี้ยบางทีก็แค่แบบว่าไงจ้าพ่อของลูก
ไป ซื้อคอมพิวเตอร์หน่อยดีกว่า
พี่เดียวก็มาเออว่าลูก
อีเบ
ก็บอกว่า
มาแล้วคอมพิวเตอร์สุดที่รัก
เมื่อไหร่ก็ยูจะส่งมา แล้วยูจะรู้ได้ไงว่ามันเก่ามันไหม
แล้วก็มีโดนัทอืมก็จะไปซื้อมาได้นะแพงเท่าไหร่เนี่ย
ใหม่ไหม ลูกก็เลย ลูกยังพูดกับลูก ใช่เหมือนเจมันจะเก่าจะใหม่กูก็เอาไปได้ถ้ากูใช้ไม่พอกูใช้ไม่ทันกูก็ให้เด็กวิ่งมันไม่มาไม่
เก็บจัง โอเคก็หยิบของต่อ
หนูจะไม่ใช่บ้านอะไร
ซื้อแต่ของญี่ปุ่นให้น้องกินไม่รู้น้องจะกินเป็นหรือเปล่านะ
อาจจะไม่ได้ไฮโซแบบ
กิน น้ำกินน้ำด้วยดีกว่าแล้วก็
คือมันซื้อมากูก็ไม่รู้มันมันซื้อมาให้ลูกกูมันกูไม่ได้ซื้อของเก๋แบบไฮโซขนาดนั้นหรอกหรืออะไรเงี้ย
เป็น วุ้นเป็ด โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนี่ก็
อืม
เจนก็ใช้ได้แล้ว
คอมพิวเตอร์สุดรักว้าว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 อุ้ยขอหัน
เออพีเจนเมื่อก่อน น้องชายกู
ขนาดแม่น้องเน
เอ
ใช้
อน้องตื่นเมื่อไหร่เล่นคอม
แต่ของ แต่อ้อยก็ใช้พีเจนะ
ผู้ชายลูกอ่ะยังตักให้แม่น้องหนงด้วยซ้ำคือใช้แต่ใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่า นางขอ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ
พี่ต้นบอกแม่เอาปั๊มเก็บนมยังได้เลยให้ไปเป็นที่เก็บนม
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยเช่นกัน
เออก็ได้ เข้าใจปะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
เอ้ย
รุ่นน้องอามอ่ะ จนจนบ้านในหลาน
นี่รีวิวจากอาหารนะ
บ้านนู้น เขาบอกว่า
ลูกไปเรียกน้องให้แม่หน่อยนะ
สมัยก่อนของอ้อยจุกละเท่าไหร่วะ
ครับ
ยี่สิบห้าหรือสามสิบจุกละอีเต้น
เอ้ยพูดผิด ค่ะ น้องตื่นได้แล้วพิตตี้
ไอ้นุกอะจำได้ไหมที่หัวมันมาแบนๆทีนี้มันที่ว่ามันคงจะหายไปแล้ว
ฟินนี่ตื่นได้เอ้ย พิตตี้ซาร่าตื่นได้แล้วนะ
เพราะไม่ได้ยินเลยไม่เห็นเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่ พี่ชื่อซาร่า
โอ้ยแต่เมืองนอกนะ
พิตตี้
อ๋อเหรอนุกเหรอ
ยี่ห้อไม่ยี่ห้อนอกมัน
อ๋อพี่ชื่อพิตตี้
อะไรไม่รู้มันไปแบนๆ
มินนี่ซูซาน
จะไปนั่นนะ
มีอะไรคะ
อันละเจ็ดบาท จน
หนูชื่อว่าซูซานตกลงไม่จะเรียกใครกันแน่อุ้ย
ที่ตลาดอ่ะ เขาบอก ที่นี่ใช้ของแพง
อุ้ย เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตรงนั้น
อันละเจ็ดบาทพี่เจนพี่เจนไม่ใช้เราของกระจอกเขาบอก เข้าใจว่าเล่น เขาก็รู้ว่าแม่พูดซื่อๆคือว่าแม่บอกว่าไม่รู้เขาดีทางนู้นทางนี้บอก
โอเคตื่นเดี๋ยวนี้นะซูซานตื่นเร็วๆมินนี่
ไม่เอาเราไปเจ้นไปแล้วกันเพราะ เพราะว่ามันใช้น้อยจุก
มินนี่
เพราะว่าเขากินนมแม่ไง
ฮะ
นมแม่เต็มที่ก็
อ้อยกินนมแม่
ก็
สอง
สองสาม
รีบๆเดี๋ยววันนี้ไปเล่น
จุกเออ
กินแต่น้ำแล้วแม่ไม่ได้ไปไหน
น้ำกันเย้ ไปกินซูชิที่พี่ไปซื้อมาเถอะรู้ไหมไปซื้อมาตั้งสองร้อยกว่าบาท
แม่ก็ทำงานแม่โอ้โหเหมือนไอ้หนูอะติดเต้า เข้าใจป่ะลูกติดตลอดไงแต่แต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาคือมันมีออกไปท่องไปเที่ยวมันให้มันไม่นั่นมากกว่า
ที่ซื้อมาเกือบพันนะ อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่แต่ไม่คิดว่าพี่จะเป็นคนขยันนะ
สมัยก่อนมันไม่ได้ไปเที่ยวหรอกลูกมันเล็กๆแต่อ้อยเป็นเด็กประเภทดีอย่างนะไปอ่างทองไปไหนอาม่ายังพาไปนี่เลย
โอ้ยกลัวกลัว นะ ก็ไปกินกันเลย
ไป พระบาทอ่ะเขาเรียกอะไรพระบาทอ่ะที่ว่า
ลูกก็เลยบอกว่าลูกก็เลยบอกว่า
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อะไรใหม่อะไรใหม่ไม่ใช่ว่าโอ้มา
เออ
เอ๊ะ
ซื้อจุดหนึ่งไว้มันใช้ไม่ไม่มันใช้
ขอโทษเอ๊ะ
ใช้หาแล้วแม่
ยังไง
เอ๊ะ
มันออกมาใหม่
ไอ
สวยมาก
สวย้
พี่ไปเอาจานไปเก็บแป๊บนึงนะ
มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไป
หรือว่าตอนนั้นมันอาจจะมีมากกว่านี้
ขอถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเมื่อกี้มันดังมาก
แล้วยูไม่เข้าไปดูที่ร้านมันเข้าไปแล้วร้าน
นะ โอเคก็กินน้ำกันเลย
แถวบ้านวงเวียนใหญ่เชฟมันเข้าไปแล้วไม่กล้าถามไม่กล้าเข้าไปดูแล้วเห็นอันหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท
โอเคงั้นเราก็ไปเตรียมชุดว่ายน้ำบิกินี่กันเลยอ้อ
มันเดินร้อง ลูกก็หัวเราะมันลูกก็เข้า เขามีราคาถูกเจ็ดแปดก็มีแต่ยูคงจะไปดูแบบราคาสวยแบบคนเราอะเนาะมันก็ต้องไปดู
งั้นเดี๋ยว เราก็ เดี๋ยวพี่ไปเตรียมชุดก่อนนะน้องก็ เตรียมชุดได้
ดิ่งไป
สวยๆไว้
เลย
เลยที่สวย
ก่อนเออ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
แล้วก็สวยๆมันก็ราคาก็แพงมันทำไม่ได้ไงแม่
เตรียมชุดเสร็จแล้วไปว่ายน้ำกันเลยน้อง
กูเดี๋ยวว่าแต่มันเลยกู
บอกถ้าดีถ้ารู้
ไม่อยากถ่ายนะ
ถ้ามึงซื้อสองหมื่นนะกูคงจะต้องจ้องรถ
ซื้อ
มากกว่าลูกมึงอีก
ไม่ถ้าไปบอกว่าอย่างนั้นนะ มีเงินสองหมื่น
พี่หนูอยากได้เพลใหม่
เอามาซื้อของดีกว่าเวลาเรา
อ๋อจ้ะ พี่ไปซื้อกันไหม
เรา
เอามา
น้องก็เล่น
มาขาย
ซื้อของลูก
น้ำไปก่อนเลยวิวไปเล่นน้ำกัน
เออ
ซื้อมาซื้อไอ้นี่ที่ลูก
เลย อาจจะเป็นก่อนที่สองนะฮะ
ฉุกเฉิน
วู
ยังใช้ได้
้เออ
เพราะว่าอย่างนี้
นั่นนี่ไปขายใครอย่างนี้ก็ลงเฟซดีกว่า
หมื่นกว่าบาทแม่
เออหมื่นกว่าบาท
จำแล้ว จำแล้ว
แพงใครจะกล้าซื้อของ
มือสอง
เออ
มือสองต้องหมื่นกว่าบาท
เปียกเปียกเปียกหน่อยเปียก
ไม่ซื้อ
แล้วกูขายต่ำแบบนี้กูก็
เปียก
กูก็ขาดทุนก็ยัดไงเดี๋ยวบอกจะบอกให้ด้วยว่า
ขาดทุนตาย
เย่ได้ในที่สุดก็ได้แพ้สักทีก็จะทำได้นะก็จะไปชม
บอกไม่มีอาการตอนนี้
โอเคก็ปล่อยนะเอาไป
ช่วงเนี้ย พ่อได้สองเดือน
วิ
สี่ปีแล้วสามสี่ไม่ได้
ลอยน้ำไม่ด้วยอ่ะดูดิดูดิ
สามสี่ปีแล้วไม่ต้องกลับ
น้องไปเล่นเลย
สี่สิบปี
เย่
สามแปด
ห้าสิบคลอด
อ๋อ มันไม่ควรจม
ช่วงนี้มัน
ไม่ควรจมอ่ะ
ถ้ามีอาการ มีเลือดออกมา น้ำเยอะน้ำ
นี่นะอุ้ยกลายเป็นผงเล็กๆนะ
กั้นปัสสาวะไม่อยู่ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะเป็นยาต้องโรงพยาบาลหรือฉี่
เขียวซะ ก็มาเล่นเกี่ยวกับอันนี้กันนะคะ
หรือว่าเจ็บ
แต่ก็สวยนะก็ไม่ใช่ว่า
เจ็ดเดือนนี่คือเจ็บ เกร็ง ยิ่งยิ่งเจ็บเรื่อยๆแต่ปกติเคยบอกว่าลูกบอกว่าเออตอนนี้มีท้องแข็ง
มันจะหลุดได้ง่าย นี่ก็เป็นแผล เลย
ก็เชื่อว่าปกติมันมันติดแค่เจ็ดเดือนคือไม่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 ต้อง
เนี่ย นี่ก็ไป
แต่เริ่ม
เลยก็อย่างนั้นมันก็หายใจได้นะ
นะ ยิ่งนอนยิ่งเจ็บยิ่งนอนยิ่งเจ็บแล้วเจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆเจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆรีบมาโรงพยาบาลพอทุกครั้งที่มีอาการปุ๊บนี้ปุ๊บ
ก็มีที่รองเรือน้อยนะคะเนาะ เอะ จะด้วย เยอะเยอะ
ลูกไม่ค่อยดิ้นหรืออะไรเงี้ยให้รีบมาโรงพยาบาลสิรินครรีบมาโรงพยาบาลทันทีงดน้ำงดอาหารทันทีรีบมาโรงพยาบาลเลย
เยอะ เอซี
สามสิบสี่วีควันนี้สามสิบสี่วี
สบายมาก
น้ำหนักลูกเท่าไหร่เนี่ยแม่ ร้อยบาทไม่แพงมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะ
ต่อไปคงไม่แพงแล้วเพราะว่า
งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกัน อี พี สองนะคะ
บอกคุณหมออัลตราซาวด์ยี่สิบ
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไม่ได้
subscribe ด้วยนะคะ เพราะเราไม่ค่อยมีคนกดไลค์เท่าไหร่ เพราะว่านี่เป็น part แรก เพราะเราไม่เคยทำละคร lps ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งเจ็บค่ะตอนนี้เริ่มเก็บเหนียวเริ่มรู้สึก
ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่รับชมอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ตอนคลอด